สวนพฤกษชาตินะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าต้นมะกอกหรือเปล่าแต่ดูจากลูกน่าจะใช่ลูกมะกอกนะคะ ทุกต้นเลยจะมีเป็นรูๆแบบนี้ค่ะ เป็นรูๆแบบนี้ ป้ายจะบอกว่า เป็นรอยลูกปืนจากสงครามค่ะ โอ้ยอายุยืนเนอะน่าสงสารต้นไม้
Niin se teki niitä on aika niin vähän Sisiliaa, se on varmaan kuollut niin vähän.
Mikä on, Eska, mikä on tämä paikka nimi?
Kaupungin puisto. Luonnonpuisto.
<laughs> ก็ถามว่าไอ สวนนี้ชื่ออะไรแล้วนะฉันลืมเขาบอกว่า สวนสาธารณะ เออกูรู้แล้ว
Paina tuosta niin lähtee hän. The lizard tail. If you press that, it will.
จิ้งจก สวยเนาะ มีความหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เราก็แค่เดินผ่านเนาะ บอกอะไรไม่ได้ ดอกชบาสารพัดสีนะคะ ตอนแรกกะว่าจะมากินอาหารร้านตรงโน้นแต่ว่า ด้วยความที่ เนี่ยด้วยความที่อากาศร้อนนะคะร้านรวงส่วนใหญ่มันก็ปิดตอนเที่ยงอะค่ะแล้วเผอิญร้านปิด สวยชบา พืชพันธุ์ ต้นสนใบแปลกๆนะคะไม่เหมือนกับที่เมืองไทยหรือว่าที่ฟินแลนด์ นี่ภาษากรุงเทพไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะหรือภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ว่าที่บ้านชุมพรนะคะเรียกว่าราผีต้นราผีนะคะ
Dove si va?
นี่คืออะไรอ่ะ อาร์เซนอล
Dai, un attimo, devo vedere una notizia.
เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยก็ไม่รู้จักอย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษเลย
Vattene, va. Non solo te lo aggiusto sempre, non mi fai neanche usare il tuo telefono. Alessio, dove sta mamma? Scusa, tu hai detto che stavi con lei. Dai, mi fai il telefono.
วันนี้ภูเขาไฟ เอตนามองไม่เห็นยอดนะคะเพราะว่า มีควันขึ้นต้องร้อนมากๆแน่เลย ชายหาดที่เราไป เมื่อวานกับเมื่อวานซืน วันนี้ เนี่ยค่ะ มีก้อนหินดำๆค่ะ ก้อนหินลาวาเป็นกองๆ ก็ตรงนู้น ไกลไปโน้น โรงแรมของเราอยู่ตรงโน้นนะคะ อยู่หน้าเขาโน้นนะคะ ต้นมะกอกนะคะ เราก็เรียกมะกอกดูเหมือนเชยนะ เขาเรียก olive olive ต้นไม้แปลกๆนะคะ ที่เห็นอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ คือดอกเฟื่องฟ้าค่ะ มีทุกที่มีทุกบ้านงอกงามปีนขึ้นทั้งบ้านทั้งกำแพงแบบสวยงามมากนะคะ เพราะด้วยความที่อากาศร้อนนั่นเอง
Jos täällä on. Nyt
ร่มรื่นนะคะ เสียงจักจั่นร้อง เหมือนบ้านเราเลยอะค่ะ หมูอ้วน
Again, with no consent. I'm getting one.
Mäntyyn, se on vähän perspektiivi.
ต้นสนนะคะ เหมือนที่ฟินแลนด์ที่ฟินแลนด์มันเป็นต้นตรงๆ แต่ที่เนี่ย มันจะ เรียกว่าอะไรอะ มีกิ่งก้านอะ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ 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 ไม่รู้
Tämä sypressitkin vaan täällä kasvaa. Meillä on metrin korkuisia paljon korkeampia.
ฮะ
Sypress. Meillä ei paljon kasva.
สงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่านี่มันใช่ใบทองหลางหรือเปล่า คือมันเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ
Tämä on طلوع الروح. سميه طلوع الروح مفاجئ عن طلوع الروح.
เนี่ย